สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาถึงเมนูของเรานะครับวันนี้เรามีปลาทับทิม เราจะมาทำปลาทับทิมทอดและทำแบบเมี่ยงปลาทับทิมครับก่อนอื่นเลยก็คือปลาทับทิมเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับสูตรของในรายการเลยนะครับยอดเชฟไทยเนี่ยไปเปิดดูได้เลยบอกละเอียดยิบเลยครับที่จะตำแล้วก็ให้ออกมารสชาติแบบนี้นะครับพริกถ้าชอบนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้ามีเผ็ดแล้วก็ไม่ต้องนะครับก็ใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวแต่ถ้าใครชอบเป็นสีแดงน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจากพริกสีเขียวก็ใช้พริกสีแดงได้ก็จะทำให้ตัวน้ำจิ้มเรามีสีสันขึ้นมาด้วยนะครับเอาละผมทำมานิดนึงแล้วครับเนี่ยท่านผู้ชมครับผมใช้ผักกาดแก้วผักกาดหอมปะไว้เป็นคำแบบนี้นะครับรอเอาไว้แต่เดี๋ยวต้มน้ำก่อนเพื่อที่จะลวกเส้นหมี่เราครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จับเส้นหมี่ที่เราลวกแล้วเป็นคำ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 นะครับไว้ใส่ลงไปในเส้นหรือว่าถ้าไม่จับคำก็ได้กองเอาไว้หยิบเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับทีนี้ผักชีครับ เราล้างมารอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับเอาละนี่ผักแพรว ก็เด็ดแต่ใบแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะวางลงไปในคำที่เราจับคำเอาไว้คือผักกาดที่เราจับคำเอาไว้แล้ว นะครับผักแพรวเลือกสวยๆแบบนี้ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ตามสะดวกเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก หลายเมนูนะครับที่เราใช้ผักแพรวเป็นส่วนผสมหลักนะครับอย่างของพี่ชายก็มีทำเป็นเนื้อย่างเนาะลองจำดูได้ลองเปิดดูนะครับใน YouTube ก็จะมีนี่แล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับเราล้างเรียบร้อยสักหน่อยผมก็ชอบจริงๆผักชีใบเลื่อยก็ แล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็ซอยบางๆจะได้เคี้ยวง่ายนะครับ ซอยสักต้นหนึ่งก็พอผมว่าเนาะ ซอยบางๆนะครับ ตะไคร้เลือกเป็นสีม่วงๆนี่ก็หอมดี ทีนี้ เราก็มาดูครับเดี๋ยวผมก็จะเอามากองไว้ที่นี่ เผื่อเวลาเรา หยิบใส่เขาจะได้ง่ายผักชีใบเลื่อยเหมือนกันครับ ผักชีใบเลื่อย ผักชีธรรมดาเราครับ ก่อนที่จะไปถึงปลา นี่ ผักแพรวเราล้างไปรอบหนึ่งแล้ว ผ่านน้ำอีกนิดนึงครับให้สดชื่นหน่อย โอเค เอาละครับผมเทน้ำไว้ตั้งนานลืมเปิดไฟขอเปิดไฟหน่อยก่อน นี่โอเคทีนี้รอให้น้ำเดือดผมจะลวกเส้นนะครับ เอาละครับน้ำเดือดแล้วครับผมก็เตรียมที่จะลวกเส้นกัน ง่ายเลยนี่ลวกแบบนี้ ลวกให้เส้นหมี่เราสุก แล้วก็นุ่มซะหน่อย แล้วก็คนๆนิดนึงครับให้เขา สุก เอาละครับสุกเรียบร้อย ทีนี้อันนี้แหละครับเป็น เรียกว่าเป็นแป้งที่จะเพิ่มความ อิ่มท้องให้กับเรานอกจากผักกับโปรตีนจากเนื้อปลาแล้วก็มีแป้งด้วยเมนูนี้ก็เรียกว่าครบแล้วครับผมผึ่งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ทำอะไรกับเขาจากนั้นเสร็จแล้วเรามาดู นี่ครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับท่านผู้ชมครับใส่ลงไปเพื่อที่จะทอดปลาครับของทุกอย่างเราครบหมดแล้วนะครับเหลือแต่ปลาแล้วทีนี้ ใส่เยอะนิดนึงครับเพราะว่าอยากจะได้น้ำมันเวลาทอดปลาแล้วจะได้ท่วมปลาตัวใหญ่ใหญ่ แล่ปลาครับ ปลาถูกขอดเกล็ดนะครับแล้วก็ทำสะอาดมาแล้วผมก็เพียงแต่ เพราะนั้นชิ้นของปลาก็ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ทอดทั้งตัวใครอยากจะทอดทั้งตัวก็ได้เหมือนกันนะผมว่า แต่ผมเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นทั้งตัวมันอาจจะต้องแกะลำบากเราแล่ แล้วก็ทอดอย่างนี้ก็จะง่ายหน่อยครับ ง่ายในที่นี้คือเวลาหยิบขึ้นมาเคียงเนี่ยก็จะง่าย เนี่ยเนื้อแน่นมากเลยปลาทับทิมเนี่ยก็น่าจะเป็นปลาเศรษฐกิจตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่โตเร็วเนื้อแน่นแล้วก็ทำอาหารได้หลายอย่างทีเดียว กระดูกกลางตรงนี้เอาออกซะเลย นี่กระดูกนี้ตรงกลางนี่ครับเอาออกซะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับเนื่องจากผมอยากจะได้ชิ้นที่พอๆที่จะหยิบมาแล้วแล้วก็ห่อเป็นคำๆได้สบายฉะนั้นปลาก็จะถูกหั่นเป็นเล็กๆเอาไว้อย่างนี้ น้ำมันเราพอดี เดี๋ยวโรยเกลือพริกไทยปรุงรสชาติเขาสักหน่อยครับ โอเคเกลือพริกไทยครับ นี่โอเคเรียบร้อย น้ำมันร้อนพร้อม ก้างปลาก็ทีหลังนะครับเอาเนื้อปลาลงทอดก่อน ใส่แบบนี้ครับ ใส่ลงไป คลุกแป้งเขย่าบางๆอย่างนี้ครับ ปลาเวลาเราทำสะอาดไม่มีน้ำเจอะแฉะเนี่ย เขาก็จะ ไม่คาวนะครับ แล้วก็สะอาดสะอ้านแบบนี้แหละ เอาละน้ำมันร้อน ดีเลยครับ ตัวหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันใช้ไฟแรงหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะให้กรอบนอกนุ่มใน แป้งเดี๋ยวเราก็เอามาแตะกับ ก้างปลาอีกนิดนึงแล้วก็ทอดนะครับตอนนี้ก็ ทอดเนื้อไปก่อน เอาละครับท่านผู้ชมครับเหลืองเรียบร้อยตามที่เราอยากจะได้แล้วนี่ ถ้าจะเห็นแล้วว่าทุกชิ้นเหลืองเท่ากันหมดแล้วเพราะฉะนั้น ผมลดไฟนิดนึงนะครับเพราะว่า รอที่จะเอาก้างปลาแตะแป้งแต่เอาเนื้อเนี่ยออกมาก่อนครับ โอ้โหเสียงกรอบเลย สุดท้ายของเราครับก็คือ ตัวก้างปลานี้ เราก็เอาแป้งออกซะหน่อยครับแล้วก็ ใส่ลงไปลงมันที่ร้อนๆโอ้โหเดี๋ยวให้ก้างปลาเราสุกเหลืองนิดนึงครับเอามาดูนี่ครับ เส้นหมี่ที่เรา ลวกทิ้งเอาไว้ครับในนี้มีน้ำไหมไม่มีใช้ได้เลยครับนี่ แต่อย่างนี้จริงๆก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะให้สวยก็คือเดี๋ยววางปลาไปด้วยครับแล้วก็มีเนื้อปลาที่ทอดเหลืองแล้ว แล้วก็จะมาชิมกันครับ เอาละครับปลาของเราเหลืองแล้วผมปิดไฟ แล้วผมก็เตรียมจานเอาไว้ตรงนี้แล้ว ตักปลาเราขึ้นมา นี่นะครับโอ้โห อยากจะให้เห็นแบบ เนื้อปลาอยู่บนตัวปลาแบบนี้ครับนี่โอ้โหยิ่งใหญ่มากเพราะตัวเขาใหญ่จริงๆทีนี้เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะทำเป็น คำๆเอาไว้ให้นะครับอย่างที่บอกครับผมจัดผักเอาไว้แล้วตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็จะมีตะไคร้ ใบใช่ไหมครับ ผักใบของเรานี่ ผักชีครับ เส้นเนี่ยก็อย่างที่อยากจะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นที่บอกว่าให้เขา เป็นคำไว้อย่างนี้ชอบเยอะก็ใส่เยอะแบบนี้ครับนี่เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้สัก10คำนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพอออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงครับ เอาละครับเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นคำๆแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เผ็ดนี่เลยครับ เผ็ดกว่าซีฟู้ดที่มีอยู่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยถ้าปรับทีเดียวให้เผ็ดจัดก็ใส่ได้หมดเลยแต่ถ้าต้องการพริกเพิ่มก็ซอยอย่างเงี้ยใส่ลงไปด้วยนะครับแต่ผมไม่ซอยครับเพราะมันเผ็ดแล้วแต่ว่าสำคัญก็คือว่าถั่วครับ นี่ใส่ลงไปตามซอกของผักที่เราห่อเขาไว้ นี่ถั่วลิสงคั่วครับ นี่แหละครับเมี่ยงปลาทับทิมครับเรามาชิมกันครับสักครู่ครับ โอ้โหหน้าตานี่ จวนใจต้องชิมครับมือเลยนะครับผมเนี่ยเลือกคำแบบใกล้ๆหน่อย จิ้มซีฟู้ดใส่นี่ คำใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อกี้ทำเนี่ยหลายๆองค์ประกอบที่รวมกันนะมีทั้งถั่วมีทั้งผักหลายชนิดครับให้เพิ่มความหอมความสดของตะไคร้เนี่ยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเนี่ยนะโอ้โหมันกลมกล่อมมากๆครับปลาทับทิมปลาทอดแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นโคลนแล้วอร่อยเลยครับชอบปลาที่เป็นปลามีเกล็ดหนาๆหน่อยนะครับปลากระพงขาวก็ได้นะทำความสะอาดเรียบร้อยห้ามเอาเกล็ดออกนะครับแล้วก็หมักเกลือไข่ขาวตีให้ขึ้นผสมกับเกลือนะครับเกลือตัวผู้เกลือเม็ดใหญ่ๆหน่อยแล้วก็โปะลงไปบนปลาที่ยังมีเกล็ดอยู่นะครับแล้วเข้าเตาอบแล้วก็จะได้ความเค็มจากเกลือมาอยู่ในปลาแล้วก็เอาปลานั้นนะมาทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะทอดก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นปลานิลปลาช่อนได้หมดเลยนะครับทำแบบนี้เป็นเมี่ยงได้หมดเลยนะครับเอาละท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ชอบเนื้อไม่ชอบหมูไม่ชอบไก่นะก็หันมาหาปลาแบบนี้ซึ่งมีโปรตีนสูงเหมือนกันมีทั้งผักเยอะไปหมดเลยมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนครบเรียบร้อยในคำหนึ่งคำของเรานะครับเอาละครับพบกันกับยอดเชฟไทยทางออนไลน์นะครับ YouTube กับ Facebook นะครับแล้วก็สื่อสารกันทาง Facebook หรือว่าเป็น Line Official ก็ได้นะครับยอดเชฟไทยเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ 8:30 น.วันนี้ลานะครับสวัสดีครับ